สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็มีโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งครับ ได้รับ มีดหมอหลวงพ่อโม นะครับ หลวงพ่อโมวัดจันทารามนะครับ เป็น มีดหมอที่จัดว่า หายากนะครับ อีก หลวงพ่อหนึ่งในสายนครสวรรค์เรานะครับ นี่นะครับ เป็นมีดหมอ จากที่ว่าหายากมากนะครับ แล้วก็ นานๆจะเจอเล่ม สวยสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องกัดฟันซื้อมา นี่นะครับ เอามา ทำเป็นคลิปวิดีโอ ให้พี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบ สะสมศึกษา มีดหมอนะครับ ว่าให้เล่นได้ถูกทางถูกที่ นะครับ ให้ถูก หลวงพ่อถูกลักษณะของมีดหมอนะครับ เพราะว่ามีดหมอนั้น ทุกวันนี้เก๊เยอะมากนะครับ เก๊เยอะมาก ต้องบอกกันตรงๆว่ามีดหมอเก๊เยอะมากนะครับเนี่ยกล้องก็ไม่ค่อยจะจะจะนั่นเลยค่อยๆซูมนี่นะครับ ชมในความเก่าของ ความเก่าของงาที่เป็นธรรมชาตินะครับ จะต้องเป็นลักษณะ คล้ายๆอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับ คือ คือมีดหมอ ที่ว่างาที่ว่าใช้ ใช้เนี่ย งาเขาจะจะเก่าธรรมชาตินะครับ จะเก่าธรรมชาตินี่นะฮะตัวที่ตรงไหนที่สัมผัสมากเหน็บติดตัว กล้องก็ไม่ค่อยซูมเลย เอ๊ะ เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวจะแป๊บนะครับ อืม กล้องเป็นไรไม่ค่อยซูมเลยวันนี้ เป็นไรเนี่ยกล้องเราเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยเนี่ยมาละ มาละ นี่ดูความเก่าของธรรมชาติงานเนี่ย นะครับ สีเขาจะ โอ้ย ทำไมเป็นอะไรวันนี้ <laughs> กล้องเป็นไรเนี่ยนะครับ เอ้ย เนี่ยนะครับ ค่อยๆดูเด็กความเป็นธรรมชาติของของ ของงานะครับนี่ นะครับ เนี่ยเขาจะแตกลายงามาละอืมเขาจะแตกลายงาอย่างนี้นะครับ แตกลายงาตรงที่ถูกสัมผัสมากก็จะจะเข้มมาก ที่ถูกสัมผัสน้อยก็จะขาวอย่างนี้นะครับ มีขาวมี การแทรก รากผักชีอ่าเขาเรียกแตกลายงารากผักชีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือความเก่าของ การเป็นธรรมชาติของงานะครับ ความเก่าของธรรมชาติของงาเนี่ยมาละอ่าสีกันนี้จะสวยอ่าได้ดูได้ธรรมชาตินี่ครับ แล้วมีดทำไมเล่มนี้ถึงบอกเป็นหลวงพ่อโมนะครับ เพราะว่า เรามีข้อสังเกตนะครับ ไม่ใช่ว่า จะทึกทักเอามาเป็นหลวงพ่อโม <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูทีละขั้นตอนนะครับ ค่อยๆพิจารณาตาม ค่อยๆศึกษาดูนะครับ มีดหลวงพ่อโมนะครับ เป็นเหล็กขาวนะครับ เป็นเหล็กขาว สร้างอยู่ในยุคประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสอง นะครับ เพราะหลวงพ่อโมท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ แล้วก็ท่านได้ ศึกษาวิชามีดหมอก็ จากหลวงพ่อเดิมโดยตรงเลยนะครับ มีดหมอของท่านจึง จึงเป็นที่เสาะแสวงหานะครับ แล้วก็ราคาก็ เรียกว่าตามหลวงพ่อเดิมเลยล่ะครับ <laughs> ครับนี่ถ้าขั้นแรกก็ดูอย่างที่ผมดูแล้วก็เหล็กใบเหล็กขาวอย่างเงี้ยเนี่ยครับจะมีสนิมขึ้นปะทุให้เห็นนะครับเนี่ย จะมีสนิมปะทุให้เห็นนะครับ แล้วก็ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับนี่ เนี่ยเราดูเหล็กขาวก่อนนะครับขั้นแรกเราต้องดูเหล็กขาวก่อนนี่นะครับเนี่ยมีสนิมปะทุแตกตะกันไฟอ่าอย่างเงี้ย นะครับ เป็นใบเหล็กขาวนะครับ นะครับนี่ <coughs> คราวนี้เราก็มาดูหน้าเกี้ยวนะครับว่าทำไมถึงเป็นหลวงพ่อโม นาคหลวงพ่อโมนั้นจะมีลักษณะพิเศษคือจะแก้มจะยุ้ยเนี่ยเขาเรียกนาคแก้มยุ้ยนะครับ แล้ว ตรงนี้จะขึ้นไม่โค้งจะตอกไม่ไม่ไม่มีไม่มีแหลมขึ้นไปนะครับเราจะจะจะสั้นและตอกปากนาคจะงุ้มอย่างเงี้ย เขาเรียกกันให้สวยๆก็เรียกนาคแก้มยุ้ย <laughs> นะครับ แล้วก็ต่ออักขระและ ตอกพุทธซ้อนนี่นะครับ ตอกพุทธซ้อน แต่ด้านนี้ก็ตอกพุทธซ้อนนี่เห็นไหมครับ การตอกอักขระก็จะ สวยงามนะครับ อ่ะค่อยๆดูกันนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์เงินนี่เห็นไหมครับ ดูเปอร์เซ็นต์เงิน แต่เรียบนี้ช้ำนิดนึงนะครับนี่ อันนี้เป็นนาคนะครับ อันนี้เป็นนาครัดด้ามนาคนะครับ แหนเงินนี่นี่ก็เป็นเงินนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นเงิน อันนี้เป็นชุดเดียวกับหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ แต่ก็ด้วยที่ว่าเป็นแหนนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ข้างล่างก็เป็นแหนเจ็ดเหมือนกันนะครับนี่หาตรงที่ที่ที่มันให้นับให้เห็นนี่ตรงเนี้ย นี่ก็นับได้เจ็ดเหมือนกัน ก็เป็นแหนเจ็ดเจ็ดนะครับ เป็นแหนเจ็ดเจ็ดเป็นแหนชุดของหลวงพ่อ โมนะครับ นะครับ นี่ความข้างเข้ากันแห้งเดิมนะครับ ดูความเก่าของงาอย่างเงี้ยครับนี่แตกปีลั่น นะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ต้องมีนะครับ <laughs> ต้องมีปีลั่นให้เห็นบ้างล่ะนะครับนะอ่านี่สันแทงสันปหมออันนี้จะจะยาวมาแล้วก็แทงสันปหมอสโลปลงอย่างเงี้ยนี่นะครับ อ่าอันนี้ก็มาดู มาดูฝักมั่งนี่นะครับฝักก็เป็นแหนเงินหมดนะครับเนี่ยตะกันเงินเนี่ยเห็นไหมฮะ ตะกันเงินตะกันจินนี่คือตะกันเงินนี่มีดอายุได้อายุนะครับมีดได้อายุนะครับแล้วก็สร้างตั้งแต่สันนิษฐานก็ สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย นะครับเพราะหลวงพ่อโมท่าน อยู่ในช่วงนี้พอดีนะครับนี่แล้วก็เลยมีดเล่มนี้ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วอีกบางหนึ่งก็ที่จะแนะนำก็คือใบมีดนะครับใบมีดจะหกนิ้ว หกนิ้วสองหุนนะครับนี่ถึงปลายเนี่ยวัดเป๊ะเลยนะครับ เป็นหกนิ้วสองหุนน่าจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะช่างที่ทำเลยนะเพราะว่ามีดที่หลวงพ่อโมนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อโมเนี่ยเราจะสังเกต เราจะสังเกตและวัดได้ หกนิ้วสองหุนนะครับเป๊ะเลย <laughs> นอกจากว่าบางเล่มอาจจะอาจจะปลายจะปู้อะอย่างเงี้ยโดนฝนนะอาจจะจะเหลือหกนิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดที่เล่มที่สมบูรณ์ปลายสมบูรณ์เนี่ยปลายอย่างเงี้ยสมบูรณ์ครับ ก็จะเป็นหกนิ้วสองหุนทันทีเลยเพราะว่า น่าจะเป็นช่างคนเดียวที่ที่ตอกให้หลวงพ่อโมนะครับน่าจะเป็นช่างคนเดียวเพราะว่า ใบมีดถึงได้เท่ากันหมดเท่าเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นมา ก็ประมาณ หกเจ็ด เล่มละนะครับที่เป็นหลวงพ่อโม นะครับแล้วก็หายากมากนะครับหายากมาก นานๆจะเจอสักครั้งนะครับแล้วเล่มนี้ก็จัดว่าได้สวยผมก็เลย ก็เลยกัดฟันซื้อมา <laughs> เพื่ออะไรครับเพื่อหวังแค่แค่ให้พี่ๆน้องๆได้ ได้ได้รู้ได้เห็นนะครับได้รู้ได้เห็นได้ชม นะครับเราก็มีความแค่นี้เราก็พอใจละนะครับความหวังของเราก็ ความหวังของผมนะครับก็หวังเพียงแค่ ก็หวังเพียงแค่ พี่ๆน้องๆกดไลค์อ่ากด ติดตามอย่างเงี้ย กด หัวใจอะไร <laughs> ให้นิดหน่อยก็เราก็ดีใจแล้วครับเราก็ดีใจมีกำลังใจ <laughs> ที่จะ เสาะหาแสวงหานะครับมีดแท้มีดสวยเดิมมา มาทำคลิปให้ให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ นะครับเพราะว่ามีดใน ในมีดหมอหลวงพ่อเดิม ในมีดหมอที่เป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อเดิมนะครับก็ ก็มีหลายท่านนะครับมีทั้ง มีหลายท่านแล้วเราก็พยายามจะเสาะหามาให้ชมได้ ให้ได้เยอะนะให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับนี่ ว่าที่จะหามีดมาให้ชมที่เป็นในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่เหลืออยู่หลวงพ่อเชื้ออ่าที่ยังไม่มีนะครับแล้วก็หลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูนี่ก็ยังไม่มี เดี๋ยวต้องพยายามเสาะหานะครับพยายามเสาะหามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ ได้ชมได้ศึกษาในหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่ออ๋อย <laughs> นึกชื่อท่านก็ทำ เพราะไม่ค่อยได้เอ่ยชื่อนะครับก็เลย หลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญอย่างเงี้ยนะครับก็เลยพยายามยังไม่ได้มาทำคลิปเลยแล้วก็อีกองค์นึงก็คือหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนี่นะครับ เป็นมีดหมอที่ยังไม่ได้เอามาทำคลิปเลยเพราะว่าหายากมากนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีนะครับมีมีดหมอหลวงพ่อโอดวัดจันเสนได้มีนะครับ แล้วก็หาจัดว่าหายากเลยทีเดียวล่ะนะครับ เพราะท่านสร้างน้อยครับท่านไม่ได้สร้างมากนะครับท่านสร้างน้อยแล้วก็ยิ่งคนที่ศรัทธาหลวงพ่อก็เก็บ ไม่ออกมาเผยแพร่ไม่ได้ออกมาให้ได้เห็นกันเลยนะครับมีดหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้เราก็ได้ชมกันละมีดหลวงพ่อโมนะครับได้ชมมีดหลวงพ่อโมวัดจันทารามนะครับ นี่ นะครับ เราจะได้ เราจะได้เล่นหาได้ถูกได้ถูกสำนัก <laughs> ได้ถูกหลวงพ่อนะครับนี่ดูเปอร์เซ็นต์เงินดูอะไรอย่างเงี้ยแหละครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เงินจะ <coughs> เรียกว่ายุคหลวงพ่อเดิมเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยถ้าเกิด ถูกคนหัวดีหัวใส เอาไปถอดใบ เอาหลวงพ่อเดิมมาใส่นี่ขายเป็นหลวงพ่อเดิมกันเลยนะครับเนี่ย <laughs> นะครับอ่ะ นะครับแต่ก็อย่าทำเลยครับนะเอาเอาที่มัน ของเดิมเขานี่แหละพุทธคุณหลวงพ่อบรรจุ ไว้ดีแล้วทำไว้ดีแล้วนะครับเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็สืบสานเจตนารมณ์ของหลวงพ่อต่อนะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ที่ชื่นชอบในในศาสตร์ของ ในศาสตร์ของมีดหมอนะครับนะเราจะได้ ให้ลูกหลานเราได้ ได้เห็นได้เก็บได้บูชานะครับ นะครับถึงราคาอาจจะ สนทนาหาราคาแพงเราก็ต้องยอมนะครับเราก็ต้องยอมเพราะเราศรัทธา <laughs> นะครับอ่ะ นี่แหละครับนะ ชมพอไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ไล่ไล่ไล่ดูด้ามให้อีกทีหนึ่งนี่นะครับนี่ดูไล่ดำเป็นไงครับดำปึ๊บเลย นี่ครับ ค่อยๆดูนี่เห็นไหมงานธรรมชาติเขาอ่ะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับงานธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่เหลืองไม่ใช่เหลืองทั้งแท่งอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับมันต้องมีที่จุดสัมผัสมากสัมผัสน้อยจุดสัมผัสมากก็จะช้ำเก่านะครับจุดสัมผัสน้อยอย่างเงี้ยอย่างตรง ตรงนี้เป็นเป็นสันอย่างเงี้ยมันก็จะจะขาว ขาวนี่ไม่ใช่ว่าขาวจั๊วนะครับขาวก็คือขาวแห้งมีความเก่านะครับเนี่ย เดี๋ยวรอกล้องแป๊บหนึ่งอ๋อกล้องก็ไม่ค่อยจะซูมเลย <laughs> นะครับ จะได้ให้จะได้เห็นดีๆจะได้เห็นชัดๆนะครับ อืมกล้องก็ไม่ได้เลยเนาะอืมเป็นไรกล้องเราเนี่ย แป๊บนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ อืมกล้องไม่ชัดเลยวันนี้ อืมเย่เลย <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้นี่มาละนี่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  อึ๊บ มันเป็นที่ที่แสงด้วยมั้งครับเนาะ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ อืมกล้องเป็นไรเนี่ย กล้องเราไม่ชัดเลยวันนี้ นะครับกล้องไม่ชัดเลย อ่ะ เดี๋ยวคงต้องคลิปหน้าคงต้องแก้ไขกล้องกันนะ <laughs> นะครับคลิปนี้กล้องไม่ ไม่ไม่นั่นเลยโทรศัพท์ชักจะชักจะลวนใหญ่ละ <laughs> ชักจะลวนใหญ่ละกล้อง <laughs> ชักจะลวนจนจนเสียแล้ว <laughs> นี่ครับมาเนี่ยมาละนี่ค่อยๆดูเนี่ยนะครับ เนี่ยความเก่าของงานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยคือจะมีรอยที่ที่เราใช้สัมผัสช้ำก็จะแตกลายงานะครับจะแตกราก <laughs> แตกรากแตกรากผักชี <laughs> โทษทีโอ้พูดสับสนไปหมดนะครับ นะครับ เห็นอย่างเงี้ยเห็นแตกลายๆเงี้ยผมซื้อเลย <laughs> ชอบนะเนี่ยนะครับมันก็มีความเก่ามีความคลาสสิกมีอะไรหลุดมั่งตามกาลเวลานะครับที่เขาใช้มานะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอ่ะ ค่อยๆดูกันได้นี่นะครับเปอร์เซ็นต์เงินสากินเงินสนิมกินเงินนะบางคนก็เรียกสนิมบางคนก็เรียกสานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ทำเป็นอะไรที่ที่คลาสสิกนะครับเป็นอะไรที่คลาสสิก ดูง่ายนะครับสบายตา <laughs> สบายตาสบายใจนะครับซื้อไปแล้ว ไม่ต้องนอนผวา <laughs> บูชาแล้วเฮ้ยมันมันเป็นมีดของพ่อไหนกันแน่อะไรเงี้ยนะครับ เราจะได้ จะได้เล่นหากันให้ถูก นะครับดูดูสากินเห็นไหมครับเนี่ย สากินนะครับนี่ก็สา เนี่ยแล้วก็ เนี่ยสวยเล่มนี้เอามีช้ำนิดนึงนี่นี่ตรงฝักนี่นะครับ อ่า มีชำรุดนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้อะไรมากมายเป็นเพราะ ความคลาสสิก <laughs> นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เอาไม่ได้ชมกันนะครับ นะได้ชมกันเรียบร้อยนะครับได้มีความรู้กันไม่มากก็น้อยนิดๆหน่อยๆ <laughs> เอาไว้โอกาสหน้านะครับก็จะพยายามนะครับสรรหาเสาะหามาให้ชมกันอีกนะครับนะแล้วก็จะพยายาม ต้องปรับ ต้องปรับปรุงกล้องใหม่ละ <laughs> นะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชัดละนะครับเดี๋ยวต้องหาทุนทรัพย์รวบรวม <laughs> ซื้อกล้องใหม่สักครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวก็ พยายามเสาะหาแสวงหามีดหมอแท้สวยเดิมอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ